ฉันขอเสียงหน่อยแล้วยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Art นะครับ วันนี้เราก็เวลาตี 5:30 ได้ละ วันนี้ผมต้องตื่นไปแข่งขันกีฬามหาลัยนะครับ <coughs> ตื่นมาอาจพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปเก็บของกัน อาบน้ำแต่งตัว โอเค นี่ โอเคครับ วันนี้ผมก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมขนของไปคอนโดอาจารย์กันนะครับ โอเค let's go เรามาถึงที่รถอาจารย์นะครับ วันนี้เราจะพร้อมเดินทางไปแข่งกีฬามหาลัยนะครับ
One,
ได้เลยนะครับผม
two, and one, two, three, let's go!
ตอนนี้เราก็อยู่ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาลัยเขตลำปางนะครับ วันนี้ก็ก่อนเดินทางเราก็มาไหว้สักการะท่านอะไรนะพี่ <laughs> นี่นะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ เจอกันครับผม
But yes, you're really good at saying.
ก็แวะปั๊มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมวิวข้างทางให้ดูนะครับผม อันแน่สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Art ครับ ขอโทษทีที่เมื่อเช้าไม่ได้อัด หรือว่าไม่ได้มาบอกนะครับ วันนี้ผมเพิ่งมาถึงที่ มหาวิทยาลัยเขตสุโขทัยครับ พอดีว่าวันนี้ จะพักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ เพื่อจะไป ขึ้นรถเดินทางกับ มหาวิทยาลัยเขตสุโขทัยนะครับ เลยไม่ได้ทักบอกเมื่อเช้าพอดี แบตโทรศัพท์หมดครับ เลยต้องนอนพักแล้วมาเพิ่งมาซ้อมเสร็จครับผม ชมบรรยากาศข้างหลังครับ สวยใช่ไหมล่ะ อันแน่ เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดตอนเช้านะครับ พอดีเย็นนี้ต้องพักผ่อน อาจไม่ได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับ โอเค ไปชมบรรยากาศก่อนเลยนะครับผม Let's go ครับวันนี้ผมก็จะไปเดินทางขึ้นรถกับมหาวิทยาลัยเขตสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็ รอพี่อาบน้ำเสร็จแล้วก็รออาจารย์มารับนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปกันต่อที่ กีฬามหาลัยเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยว ยังไงจะถ่ายบรรยากาศให้ดูหลังการเดินทางนะครับ นี่ ที่พักเมื่อคืน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เราก็มาถึงที่รถที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถแล้วเดินทางกันต่อ ไปที่ กีฬามหาลัย นี่นะครับชมบรรยากาศข้างหลัง เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นรถไปก่อนนะครับ แต่มากินข้าวที่นครสวรรค์นะครับ นี่นะครับ กับพี่ชายสุดหล่อของผมนะครับ ครับ วันนี้เมนูผมก็ข้าวไข่เจียวครับ มาตั้งไกลมากินข้าวไข่เจียวที่นครสวรรค์ นี่นะครับบรรยากาศ ใครผ่านก็แวะมาได้นะครับ ร้าน จ่าวิรัตนะครับ นี่ป้ายชื่อ ข้างบนเลย ไปกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาถึงที่พักมหาลัย เกษตรศาสตร์กำแพงแสนแล้วนะครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึงเลย ดูบรรยากาศข้างหลังครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป เอาของขึ้นห้องก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูบรรยากาศครับผม
ไปไม่ติดหลอดแล้ว
เดี๋ยวครับเตียงครับนุ่มสบายครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันนะ <coughs> นี่ห้องน้ำ นี่ครับมีอ่างอาบน้ำด้วยเฟี้ยวครับ ไม่เคยพักที่ไหนแล้วไม่มีครับ ครั้งแรกในชีวิตของผม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างนอกห้องนะครับ
มาดูห้องหน่อย
นี่ครับ
ตรงนั้นเลิศไปไหมอ่ะจานจะพอไหมนะคะห้องอ่ะ มันก็ดีใช่ปะ
นี่ครับผมข้างนอกครับ
ผู้หญิงแน่เลย ผู้หญิงสี่คนอ่ะ
นี่ครับ บรรยากาศ สวยงามครับ
ได้เพราะว่ายกเตียง
เดี๋ยวผมขอไปเก็บของเตรียมตัวก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ลืมแนะนำตัวนะครับ ผม นาย Art_Chayapon อนุจร รหัส 002 ห้อง 1/1 นะครับคณะศึกษาศาสตร์ วันนี้ก็ อยู่ในมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์นครปฐมกำแพงแสนนะครับ วันนี้ก็ กำลังเดินไปหาอะไรกินกับรุ่นพี่นะครับ มีก็ เกิดอุบัติเหตุนิดนึง
ตอนนี้ผมก็อยู่กับนักวิ่ง100 เมตรทีมชาตินะครับ
นี่นะครับนักวิ่ง200 100 เมตรทีมชาตินะครับ อันนี้ก็นักขว้างค้อนทีมชาติไทยของเรานะครับ บรรยากาศสวยงามครับ
2 ชั่วโมงให้จอดู
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เดินชิวๆกับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว ไปก่อนนะครับ
ทำไมมึงพูดไม่ได้เหมือนจุ๊มเหม่งวะฮะทำไมมึงพูดไม่ได้เหมือนจุ๊มเหม่ง